อ่ะครับมา ตอนนี้ client หนึ่ง client สอง client สามภาพเดียวกับ static เลยครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมขอปิดภาพนี้ก่อน อันนี้เราจะเป็นแบบสามแบบสาม เราเราจะพยายามจะไม่เร่งมากนะ สมมติถ้าถ้า worst case เราไม่ทัน อี บี จี พี พวกนี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม record เพิ่มให้อ่านะครับอ่าไอ้ถ้าถ้าเราเร่งกันไปเนี่ย นอกจากคนเรียนลนและคนสอนก็ลนด้วยนะครับ โอเคอ่าคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ร้อยท่านเนี่ยได้อยู่แล้ววิดีโออ่านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะอัปโหลดให้นะครับอ่าดูผ่านเว็บ โอเค อ่าผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เบื้องต้น client หนึ่ง client สอง client สามจะ ping กันไม่เจอเหมือนเดิมครับ และเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่า network มันกี่วง เพราะว่าถ้าเป็น routing เป็นพวก dynamic เนี่ยเราแค่อัปเดตที่เราเตอร์เรามีอยู่อะ เหมือนคล้ายๆว่าเราแค่แนะนำชื่อตัวเองอะแค่รู้จักชื่อตัวเองก็พอ ประกาศไปเลยว่าผมชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรตะโกนออกไปเลยด้วยภาษา RIP เดี๋ยวมันจะรู้จักกันเอง โอเค เดี๋ยวขอดูตัวนิดนึง config ให้ client ทุกตัวสามารถสื่อสารกันได้ก็คือ client หนึ่ง client สอง client สามโดยใช้ RIP เวอร์ชันสอง ถ้าใน lab เราเนี่ยก็จะให้เราใส่ ไอ พี ที่ interface ด้วย แต่ว่านี่คือ ในตัวนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะอ่าแป๊บนะ ผมขอ ปิดออกสักตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับสักครู่หนึ่ง กลัวว่าไปเปิดเฉลยของแลบไหนมาหรือเปล่า สักครู่หนึ่ง อ่าโอเคถูกแล้วถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม config RIP นะครับเนี่ย router RIP เวอร์ชันสอง โอเค แล้ว เราก็จะใส่เลข network network เข้าไปเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วก็จบด้วย no auto summary นะ โอเคอ่ะเราเตอร์ที่ อาร์ หนึ่งก่อน ผมมี trick นิดนึงนะ ผมอยากให้เราโชว์เนี่ย show ไอ พี route ที่จริงถามว่าเราต้องใส่ใส่เลข network อะไร เราเอาเลขนี้ไปใส่ เอาเลขพวกนี้ไปใส่ที่เป็น connected เพราะว่า routing แบบ dynamic เนี่ยมันจะต้องประกาศ connected ของตัวเองออกไป โอเค อ่ะ ผมลองใส่นะ config นะครับ router R I P โอเค ให้ใส่เวอร์ชันสองด้วยเนาะ อ่า ผมใส่เวอร์ชันสองละ แล้วเวลาประกาศ network นะครับ network แป๊บนึง ไอ้ขาเนี้ยมันจะขึ้นด้วย สิบจุดสิบจุดสิบ จุดอะไรก็ช่างนะครับ เราแค่มองว่ามันอยู่ class อะไรให้ได้ ถ้า class A ก็คือเอาแค่เลข สิบ ตัวหน้ามา ถ้า class B ก็คือเอา สอง ชุดหน้า class C ก็เอา สาม ชุดหน้ามาใส่ อ่านะครับ เช่น อ่า ตัวนี้ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ใส่ สิบ สิบจุดสิบจุดสิบ อะไรก็ช่างไปก็ทำ subnet อันนี้ก็เรียกว่าทำ subnet นะครับ เราวิธีของเราก็คือเนี่ย อ่า enable ใส่แค่ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ enter เสร็จหนึ่งอันละ network ถ้า หนึ่งเจ็ดสอง มีมันมี connected จุดสองอันต้องประกาศสองบรรทัด หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก ตรงนี้ครับ มันคือ class B เอาแค่ หนึ่งเจ็ดสอง กับ สองเก้า มาใส่ก็บอก อ่า โอเค หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดศูนย์จุดศูนย์ enter เสร็จแล้วครับ ที่เหลือ no auto summary จบแล้วที่ อาร์ หนึ่ง ลองดูนะ ลองดู เราจะไปเรื่อยๆ ที่ อาร์ สอง อาร์ สอง เนี่ยทุกคนสังเกตนะครับ มันขึ้นต้นด้วย สิบ หมดเลย เราแค่พิมพ์ว่า network สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ก็จบแล้วนะ ขอไปแอบดูนิดนึงนะ แอบดูเฉลย อาร์ สอง เนี่ยครับ พิมพ์แค่นี้ ได้สามขาเลย สาม interface เลย เพราะมันขึ้นต้นด้วย สิบ หมดเลย มันอยู่ค่า A หมดเลย อ่า นะครับ อาร์ สอง นิดนึง A enable config อ่ะเดี๋ยวโชว์ ไอ พี route ก่อนดีกว่า ให้ทุกคนเอง โชว์ ไอ พี route โอเคเห็นไหมครับ มันขึ้นต้นด้วย สิบ หมดเลย สิบ หมดเลย สิบ หมดเลย เราแค่พิมพ์ว่า สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ก็จบละ อ่ะ ลองดู config router R I P โอเค เวอร์ชันสอง นี่คือพิมพ์ว่าขา interface ของฉัน ขอแค่ขึ้นต้นด้วยเลข สิบ จะโดน enable R I P routing protocol หมดเลย enter แล้วก็ no auto summary โอเค อันนี้คือที่ อาร์ สอง นี่เสร็จแล้วนะ แค่นี้เอง router R I P เวอร์ชันสอง network สิบจุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โอเค อีกตัวนึงตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้าย อาร์ สาม โอเค นี่ถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็ไป run R I P ได้นะครับ config terminal router R I P เวอร์ชันสอง network มี สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ด้วย enter เพราะว่าอะไร ไอ้ขาเนี้ย connected อันเนี้ยคือ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ส่วนขานี่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง นะครับ อ่า หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ก็ network หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ enter no auto sum เรียบร้อย อ่า แป๊บนะ เอาโชว์ ไอ พี route เลยดีกว่า show ไอ พี route enter แป๊บนึง นี่ครับมาแล้วที่เป็นตัว R คือเพื่อนประกาศมาให้ เพื่อนประกาศมาให้ เพื่อนประกาศมาให้ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะดู routing table นะครับ ขออนุญาต ping ก่อนนะ ping ก่อน ลองดู client หนึ่ง client สามเจอกันไหม อ่าเอาใหม่เอาหลายๆรอบหน่อย client หนึ่ง client สาม โอเค หวานเจี๊ยบเลย นะครับ สบายมากง่ายเลย เจอแล้ว โอเค อ่าลอง ping ไป client สองบ้างนะครับ client สองบ้าง โอเค เอาอีกทีเอาอีกที อ่า โอเค ง่ายเลยนะครับ ลอง ping แบบ command line บ้างก็ได้นะครับ เช่น จากเราอยู่ client หนึ่งเนาะ ping ไปที่ client สามก็ได้หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดสิบ enter เอา ผมตาลายอีกแล้วนะครับทำไมชอบเบิ้ลนะเลข โอเค อ่า เจอ ลอง trace route สินะครับ ดูเส้นทางหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ enter รอแป๊บหนึ่ง โอเค อ่า นี่ครับ เราเสร็จจากซอสเบอร์นี้ไป destination นี้ packet ก็ถูกส่งมาให้กับ เราเตอร์ตัวนี้เพราะว่าอะไร นี่มันไปที่หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดหนึ่งคือจุดนี้ สิบจุดสิบจุดสิบจุดสองคือจุดนี้ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหกคือจุดนี้ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสิบนี่คือไปถึงปลายทาง นี่คือเราใช้ R I P Routing Protocol โอเค มาดู routing table กัน routing table สิ่งที่เกิดขึ้นคือ client หนึ่ง ถ้าเรา ping จาก client หนึ่งไปหา client สองนะ client หนึ่งไปสามไปสามตัวที packet ที่สร้างขึ้นมา source ก็เหมือนเดิม หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดสิบ destination อันนี้นี่ source ไอ้ฝั่งนี้ก็คือ destination ไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบอ่าโอเค source กับ dest คนละวงกัน มันก็ถูกส่งมาให้ อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิม อ่ะ อาร์ หนึ่ง ผมมาโชว์ ไอ พี เรานะ โชว์ ไอ พี เราสิ ไอ พี route จะไปหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่ง match อันไหน match อันนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่ไป match กับ RIP ครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งให้โยนมาที่สิบจุดสิบจุดสิบจุดสองมันก็คือโยนไปที่เราเตอร์ อาร์ สอง นั่นเอง แสดงว่า packet นะครับ คือถูกโยนมาที่ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับถูก อาร์ หนึ่ง โยนต่อไปให้ อาร์ สอง จะเป็นอย่างนี้อ่ะเรามาดู show ไอ พี route ที่ อาร์ สอง ซิ show ไอ พี route show ไอ พี route packet จะไปหนึ่งเก้าสองไม่ match ไม่ match บรรทัดนี้ไม่ match อ่านี่ครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งอ่า match กับบรรทัดนี้โยนไปให้สิบจุดสิบจุดสิบจุดหกไปไหนสิบจุดสิบจุดหกก็คือโยนไปให้กับ อาร์ สาม นั่นเอง packet มาถึงตรงนี้ครับอ่าแล้วไปไหนต่ออ่านะครับจาก อาร์ สาม นะครับลองต้องต้องโชว์ ไอ พี route อีก อาร์ สาม show ไอ พี route match หนึ่งเก้าสองไหมไปหนึ่งเก้าสองไม่ match ไม่ match อ่าหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ไป match กับ connected โยนไปที่ขาวฟ้าศูนย์ศูนย์ครับ ก็คือ packet ก็ถูกโยนมาถึงจุดนี้เรียบร้อย นี่คือ success แล้วนะครับอ่า success แล้วก็คือใช้งานได้ปกติ คือในส่วนของ R I P นะครับใน R I P เนี่ยมันจะมีการอัปเดตข้อมูลใน routing table กันเนี่ยทุกๆสามสิบวิทุกๆสามสิบวิเพื่อให้รู้ว่าไอเนี่ยมันยังอยู่หรือมันตายไปแล้ว โอเค นี่คือสำหรับตัว routing protocol ตัวแรกที่เป็น basic ที่ชื่อว่าที่เป็น dynamic ที่ชื่อว่า R I P นะครับตรงนี้ โอเค อ่า ทุกคนมีคำถามไหมครับ ลองดู เดี๋ยวผมมีสรุปนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนะครับ สักสักครู่หนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าจะสับสนเพราะผมสรุปนี่หรือเปล่านะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงไว้บอร์ดขึ้นมานิดนึงโอเคอ่ะตอนนี้เราเรียนรับไปกี่ตัวแล้วครับ คุณบอกว่าไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์ผมหลับหลับตื่นตื่นนะ โอเคงั้นผมขอสรุปสรุปไปนิดนึงนะครับเนี้ยคือคนที่ทำให้เกิด routing table ได้เนี่ยมีหลายตัวใช่ไหมครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยอ่า routing table โอเค ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกที่เราเรียนกันเนี่ย เราเรียกว่า connected ยังจำได้เนาะอ่า connected แป๊บนะครับ โอเค connected connected เนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะนะครับ คือมันเป็นเอา network ไอ ดี ของตัวเองนะครับ เอา Network ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ลงไปใส่ใน routing table R O U T I routing table แป๊บนะครับ ลบนิดลบนิด routing table จบเลย พอโชว์ ไอ พี route เนี่ยมันจะเป็นตัว C ถูกไหมครับ โอเค แล้วเมื่อกี้เราเรียนอะไรอีกบ้าง static static โอเค ทำยังไงถึงได้ routing table admin ครับ admin คือใคร ก็คือเรานั่นแหละ คือผู้ดูแล network นะครับ ไปเขียนลงไปในเราเตอร์เลยว่าให้ routing table ของเราเตอร์เนี่ยเป็นยังไง คือ admin เป็นคนเขียนเลย อ่า เนี่ยได้ routing table เหมือนกัน คือก็ก็คือ ping กันเจออะนะครับ แล้วเมื่อกี้เราเราได้อะไรอีกบ้าง เลือก R I P R I P R I P โอเค R I P อาจจะเป็นเวอร์ชันสองก็ได้ อ่า R I P เวอร์ชันสองแป๊บนึงนะ เขียนให้มันดูดีหน่อย เวอร์ชันสองโอเค มันทำยังไงไง R I P เวอร์ชันสองนี้นะครับ ก็คือมันเอา routing table ของเพื่อน อ่า นะครับ ก็คือมันเอา routing table routing table ดื้อๆเลยนะ อ่า นะครับ อ่า นะครับ routing table โอเค ของเพื่อนๆเนี่ยมาส่งต่อๆกันนะครับ จนได้ routing table ของตัวเอง แป๊บนะ ผมผมตกไปคำหนึ่งผมผมต้องเขียนว่า all routing table แป๊บนะ ขออนุญาตแป๊บนึงคือเพื่อนส่งมาอะไรไม่รู้อ่ะ อืม คือต้องกดอ่ะ all routing table แล้วเราก็มาใส่ใน routing table ของตัวเอง โอเค อ่า นี่คือเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า static อาจจะมีข้อเสียคือเหมาะกับ network ขนาดเล็ก network down ไปนะเราไม่รู้ แต่ R I P นะครับ ก็เหมาะกับ network ขนาดเล็กเหมือนกันนะจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ หลายๆก็แหละนะครับ ไปได้ไม่เกิน สิบห้า hop อ่านะครับ แต่มันได้ในอารมณ์ของ dynamic ถ้า network down ไปเราจะรู้ได้ไม่ยาก